เฮ้ยสองหัวว่ะ สุดยอดสุดยอดคุณชายสุดยอดเล็กสองหัวน้องสองหัวสู้ๆน้อง หาอยู่นี่หว่า หายไปไหนวะ ดูดูคุณชายมั่ง ไม่ได้น้องเออให้เบนซ์มัน test นี่แหละ เบนซ์มันมันบอกว่ามันจะขอเป็นคน test clan ให้พี่สั่น อยากเป็นคนในใจอ่ะได้เปล่า อยากเป็นคนในใจเอ้ยเดี๋ยวพี่บอกหัวเรือให้นะไอตอนว่าไอตอนอยากเป็นคนในใจของน้องหัวเรือหรือหัวแมวดี <laughs> เอ้ยหัวแมวไปไหนวะหัวแมวอ่ะ เออ หัวแมวไปทำกันบ้านนอนแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยรีบไปไหนแล้วยังไม่ยังคุยเรื่องไอ้ไอ้นั่นยังไม่จบเลยไอ้ไอ้ไอ้ลิดอ่ะ ไอ้ไปทำอะไรมันไว้น่ะไปเคลียร์มันเลยน่ะ <laughs> อ่าไปทำอะไรมันไว้ไปเคลียร์มันเลย เอาวันนี้วันเกิดแม่น้องหัวแมวเหรอเอ็งรู้ได้ไงวะ เฮ้ยเอ็งไปรู้เอ็งไปรู้ข่าวข่าวน้องเขามาได้ไงเนี่ย มันมายิงผมก่อน ไปแล้วนะได้ตบไก่เอาเว้ยมันตบไก่ตัวไหนมาเนี่ย เมื่อวานรอบสุดท้ายนะ ที่พี่จะเป็นคน test clan เมื่อวานไอ้เทอร์โบมัน เกือบจะผ่านอยู่แล้ว เสียใจเน็ตมันไม่ดี มันได้สามหัว กับอีกสองตัวนะสองอัดตัว เฮ้ยจะไปก็รีบไปน้องไม่ต้องไปแล้ว ไอ้พวกบอกจะไปจะไปไม่ไปสักทีเลยเนี่ย เออ เฮ้ยย่ามาว่าหัวหนึ่งมามาได้ได้ได้หัวหนึ่งเว้ย ตบมือ เฮ้ยสองหัวว่ะ สุดยอดสุดยอดคุณชายสุดยอดเล็กสองหัวน้องสองหัวสู้ๆน้อง เล่นด้วยครับรอสักครู่น้องรอสักครู่ วันนี้แจกเพชรเหรอพี่ วันนี้ยังไม่แจกครับน้องยังไม่แจก อันนี้น้องเขา test clan กันน้อง เอ้ย ผมชาร์จแปดเดี๋ยวค่อย test ใช่ไหม เมื่อกี้ลืมดู เอาตอนนี้พี่เปิด test แล้วไม่ test เหรอ จบไปแล้วหนึ่งคน เหรียญไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ผ่านอ่ะ
เบสจะ test ต่อ